อ๋อวันนี้วันที่สี่
สี่แล้วหรอ
ครบรอบ ครบครบมันทุกเดือน
ปกติครบรอบเขานับเป็นปีว่า anniversary อ่ะ
ทุกเดือน
ไม่ค่ะของเราแต่งสวดบวชตายนับหมด
ทุก moment
ทุก moment
Englot ไลฟ์ด้วยกันนี่คือไลฟ์จริงหรือตัดต่อตัดต่อค่ะ
ตัดต่อค่ะ คนหนึ่งอยู่บางแสนอีกคนหนึ่งอยู่วัดยา
หรืออุ้ยเธอเคยนั่งเธอชอบนั่งเก้าอี้นวดปะ
ทดลองงานนวดหนูให้ ห้าร้อย
ยกมาเหรอ ไม่ไม่ไม่
Right next to you. Next to you.
ใครอยากให้ช่วยไหม
ได้แต่ว่าเราอดทนได้ไง
ถ้าถอดอุ้ย
นี่ก็ยุงนะ หน้า หน้ามันยุงยี่บ่ายแหละ ผอม
หน้าหมามันเต็มใจเป็นหน้าหมาปะ หน้าหมาไม่ยังเต็มใจปะ
เอ้ยไม่กลับเหรอ
ยังไม่หมดเหรอ
ไปไหนมา
เดินมาเหรอ อ๋อ
I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, I wanna hold you just for a while and die with a smile. If the world was ending, I wanna be next to you. If the world was ending, I'd wanna be next to you.